สวัสดีค่ะทุกคนมาทำผัดหมูใส่เส้นหมี่ค่ะ อันนี้ก็คืออุปกรณ์ที่เราเตรียมไว้นะ มีผัดหมูค่ะทุกคน ผัดหมูแล้วก็กระเทียมแล้วก็หัวหอมนะทุกคน ผัดให้เนื้อจนเนื้อหมูสุกเลยนะทุกคน ผัดไปเรื่อยๆค่ะ ผัดจนให้เนื้อหมูสุกเลยนะทุกคน ให้มีกลิ่นหอมเลยนะทุกคน อันนี้ก็คือแล้วแต่แม่ครัวนะทุกคน มีอะไรก็ใส่ไปค่ะทุกคน กินเองทำเองนะ ถ้าไม่อร่อยก็ว่าใครไม่ได้ค่ะทุกคน เรารอผัดหมูให้สุกก่อนนะตอนนี้ ยังผัดไปเรื่อยๆค่ะทุกคน ผัดจนให้หมูหอมเลยนะทุกคน ทั้งกระเทียมทั้งหัวหอมใหญ่ค่ะทุกคน แล้วเราก็จะใส่ผักกะหล่ำซอยลงไปนะทุกคน อันนี้ก็ผัดให้นิ่มไปเลยนะทุกคน แล้วก็ใส่ซอสปรุงรสค่ะทุกคน ใส่รสดีลงไปค่ะ แล้วเราก็จะใส่น้ำมันหอยลงไปค่ะทุกคน นี่ก็คือยังใส่เครื่องปรุงไปเรื่อยๆนะทุกคน จะใส่น้ำมันหอยลงไปค่ะ แล้วก็ผัดให้ผักกะหล่ำของเรานิ่มเลยนะทุกคน แล้วเราค่อยใส่เส้นหมี่ลงไปค่ะ เนี่ยทุกคน แค่นี้ก็น่าทานแล้วค่ะ ผัดไปเรื่อยๆค่ะทุกคน เราจะใส่เส้นหมี่ลงไปผัดนะทุกคน เนี่ย เส้นหมี่ที่เราเอาไปแช่น้ำไว้ให้นิ่มแล้วนะทุกคน นี่ก็คือเห็นว่ามันยาวไปนะทุกคน <laughs> ก็เลยเอามาเด็ดให้สั้นๆนะทุกคน ค่ะแล้วก็ผัดให้เข้ากันค่ะทุกคน สีสันน่าทานค่ะทุกคน ก็ผัดจนให้ทุกอย่างเข้ากันเลยค่ะทุกคน ถ้ามันแห้งไปเราก็เติมน้ำไปนิดนึงเนาะทุกคน ค่ะ แล้วก็ผัดไปสักพักนะ สีสันก็คือน่าทานมากค่ะทุกคน ทำเองกินเองค่ะ ไม่อร่อยว่าใครไม่ได้ค่ะทุกคน นี่ค่ะทุกคน ให้ดูใกล้ๆค่ะ เพราะไม่สามารถเอาให้ดูในเตาใกล้ๆได้เนาะ นี่ค่ะทุกคนน่าทานมากค่ะ